สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับคือในช่วงท้ายของคลิปที่1เนี่ยครับที่ผมบอกว่ามาราโดน่าเขาได้รับกุญแจอพาร์ตเมนต์มาเนี่ยพอดีว่าผมไปเจอความหมายของคำว่าอพาร์ตเมนต์มาครับ ซึ่งอพาร์ตเมนต์ของแต่ละประเทศมันจะมีความหมายไม่เหมือนกันคืออพาร์ตเมนต์ในบางประเทศเนี่ยครับมันก็จะเป็นแบบครบวงจรเลยอย่างประเทศไทยเนี่ยใช่ก็คือด้านล่างจะมีร้านซักรีดมีร้านขายข้าวต่างๆซึ่งผมไม่ได้จะหมายถึงคุณภาพชีวิตนะครับแต่ผมจะหมายถึงพวกสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอะไรแบบเนี้ยคือประเทศไทยอ่ะมันมีครบจริงๆแต่ว่าบางประเทศครับโดยเฉพาะประเทศอาร์เจนตินาละกันเนาะซึ่งมันเป็นเรื่องราวในคลิปนี้ด้วยเขาจะหมายถึงตึกแถวนะครับคือเรียกว่ายังไงดีอ่ะเอาเป็นว่ามันคือ ตึกแถวห้องเช่าแล้วกันเนาะพอจะนึกภาพออกไหมครับที่มันเก่าๆไม่ได้สะอาดมาก แต่ว่า สำหรับมาราโดน่าแล้วอะครับชีวิตความเป็นอยู่ของเขามันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลยจากตอนแรกที่เขาต้องอยู่ในย่านสลัมอยู่ในย่านคนติดยามีพ่อค้ายาเสพติดเยอะแยะมากมายดังนั้นเรื่องราวในคลิปเนี่ยครับจะเป็นตอนที่เขาได้ย้ายออกมาแล้วเขาได้กลายเป็นนักฟุตบอลอาชีพเต็มตัวแล้วครับแน่นอนว่าครอบครัวก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยแต่ว่าเรื่องราวของมาราโดน่าในการเป็นนักฟุตบอลในช่วงเริ่มต้นมันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะว่ามันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่มันเกือบจะทำให้มาราโดน่าตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอลกันเลยทีเดียว แต่ก่อนจะไปเริ่มกันนะเหมือนเดิมเลยนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันนะครับและถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟัง EP ที่ 2 ของมาราโดน่ากันได้เลยครับผม การที่มาราโดน่าเขาได้รับอพาร์ตเมนต์มาฟรีๆครับถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเจ้าตัวเลยมันเป็นการสิ้นสุดชีวิตวัยรุ่นและเข้าสู่ช่วงเวลาของการเป็นผู้ใหญ่แบบเต็มตัวแล้วมาราโดน่าได้กลายเป็นเสาหลักของครอบครัวอพาร์ตเมนต์ที่วิลลาเดลปาเกมันสะดวกสบายห่างไกลจากสถานที่น่ากลัวของวิลล่าฟิออริโตคุณพ่อชิโตโร่ก็ลาออกจากงานในโรงงานบดกระดูกแล้วด้วยครับก่อนจะหันมาทุ่มเทให้กับลูกของเขาแทนแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณพ่อเขาจะเลิกทำงานนะครับเพียงแต่ว่าเขาย้ายไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมอื่นที่มันดีต่อสุขภาพแล้วก็ชีวิตของเขามากขึ้นส่วนคุณแม่โตตาเนี่ยเธอกลายเป็นคนขี้กังวลขึ้นมาทันทีเลยเธอไม่คุยกับคนแปลกหน้าไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้นเพราะเธอกลัวว่าเธอจะถูกหลอกครับกลัวว่าความสะดวกสบายในชีวิตเธอเงินทองต่างๆที่เธอได้หามาถึงแม้ว่ามันจะมีไม่เยอะ กลัวว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะมันจะหายไปเธอไม่ไว้ใจใครเลยครับที่ไม่ใช่คนในครอบครัวของตัวเองแฟนคนแรกของมาราโดน่าก็เช่นเดียวกันครับกว่าเธอจะผ่านคุณแม่โตตาได้เนี่ยต้องใช้เวลานานเหมือนกันครับทั้งคู่ได้บังเอิญเจอกันครับในตอนที่มาราโดน่ากับคุณแม่เขาไปเดินซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ปรากฏว่าตอนจ่ายเงินนะครับคุณแม่โตตาเธอมีเงินสดไม่พอก่อนที่คลอเดียวิลลาฟานเธอจะเดินเอาเงินมาจ่ายส่วนต่างให้และคุณแม่โตตาเธอก็ขอบคุณและก็สัญญาว่าจะคืนเงินให้และในตอนที่คืนเงินเนี่ยแหละครับที่คุณแม่โตตาเธอให้มาราโดน่าเดินเอาเงินไปคืนคือต้องบอกก่อนว่าครอบครัวของมาราโดน่าแล้วก็ครอบครัวของวิลลาฟานน่ะเธอบังเอิญอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกันด้วยคือก็อย่างที่บอกไปอะครับว่าอพาร์ตเมนต์ที่เขาได้อยู่กันเนี่ยคือมันไม่ใช่อพาร์ตเมนต์ที่แบบหรูหราอะไรขนาดนั้นเนาะมันเป็นอพาร์ตเมนต์ตึกแถวทั่วไปเลยครับที่แบบเป็นประมาณห้องพักตามตึกแถวอะไรประมาณนั้นนะถ้าให้พูดได้เห็นภาพนะครับ นั่นแหละครับแล้วพอทั้งคู่อยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกันเนี่ยทั้งคู่ก็เริ่มที่จะหลงรักกัน คุณพ่อของคลอเดียที่เขาเป็นคนขับแท็กซี่ครับก็ให้ท้ายลูกสาวเขาอย่างเต็มที่เลยปล่อยให้ทั้งคู่อยู่ในห้องกันเองแค่2คนแต่ว่าคุณแม่ของมาราโดน่าเนี่ยครับคุณแม่โตตาเธอพยายามกีดกันอย่างสุดความสามารถเลยครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติแหละต่อให้คนเป็นพ่อเป็นแม่จะระวังมากแค่ไหนก็ตามอะครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับที่พวกเขาจะจับตาดูลูกของเขาได้ตลอด24ชั่วโมงในทุกวันจนสุดท้ายคุณแม่โตตาเธอก็ยอมแพ้ครับก่อนที่จะหันมาพูดคุยกับมาราโดน่าแทนถึงเรื่องชีวิตวัยรุ่นและแน่นอนครับว่ามันรวมถึงเรื่องเซ็กส์ด้วย คุณพ่อชิโตโร่และคุณแม่โตตาพวกเขาทั้งคู่สนับสนุนลูกเขาอย่างเต็มที่เลยครับเพื่อจะให้โตมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้ ทั้งคู่ยอมรับว่าเรื่องเรียนมันเป็นแค่เรื่องรองพวกเขายอมให้ลูกขาดเรียนได้โดดเรียนได้แต่ห้ามโดดซ้อมบอลจนมันมาถึงในวันที่ทั้งคู่ถูกโรงเรียนเรียกตัวไปพูดคุยด้วยครับประมาณว่าลูกของคุณเนี่ยขาดเรียนเยอะเกินไปแล้วนะเดี๋ยวจะเรียนตามเพื่อนไม่ทัน แต่สิ่งที่ครอบครัวมาราโดน่าเขาได้ตัดสินใจทำก็คือให้ลูกชายของเขามาราโดน่าลาออกจากโรงเรียนไปเลยซึ่งแน่นอนว่าการตัดสินใจเนี่ยครับมาราโดน่าเขาก็เห็นด้วยก่อนที่ในปี 1976 ครอบครัวของมาราโดน่าจะเริ่มสังเกตเห็นว่าโลกฟุตบอลเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วมันเริ่มที่จะกลายเป็นธุรกิจมากขึ้นนักฟุตบอลเริ่มจะหาเงินได้มากขึ้นครับจากการไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ต่างๆมาราโดน่าเขาจึงได้ตัดสินใจติดต่อไปหาเพื่อนเก่าของเขาครับที่สนิทกันในตอนที่ยังเรียนหนังสืออยู่โดยที่เพื่อนของเขานั้นมีชื่อว่าคอเก้ไซเตอร์สปินเลอร์ คอเก้ไซเตอร์สปินเลอร์เขาอายุมากกว่ามาราโดน่า2ปีครับเขาเป็นเด็กอ้วนและก็เดินกระเพกด้วยซึ่งมันมาจากโรคโปลิโอตั้งแต่เด็กเลยเขาได้ละทิ้งความฝันในการเป็นนักฟุตบอลก่อนจะมาทุ่มเทให้กับการเรียนอย่างเต็มที่ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในสมัยนั้นน่ะถ้าครอบครัวไหนที่เขาสามารถส่งลูกๆของเขาไปเรียนหนังสือจบ high school จบมหาลัยได้อะนั่นก็แปลว่าพวกเขาเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยครอบครัวไซเตอร์สปินเลอร์ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันครับแต่ว่าเขาก็ไม่เคยรังเกียจครอบครัวมาราโดน่าเลยที่เป็นคนยากจนทั้งคู่ได้กลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันครับในตอนที่มาราโดน่าได้เข้าร่วมทีมเยาวชนของอาร์เจนติโนสจูเนียร์คอเก้เขาก็ได้เข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยโบโนไอเรสซึ่งเขาเรียนอยู่ในคณะเศรษฐศาสตร์ครับก่อนที่จะกลายมาเป็นคนดูแลเรื่องการเงินให้กับมาราโดน่าหรือที่ในปัจจุบันนี้นะเราเรียกว่าเอเจนต์นั่นเองนะครับซึ่งเขาก็ภูมิใจมากๆเลยเพราะว่าในเวลาต่อมาเขาป่าวประกาศไปทั่วเลยครับว่าเขาคือเอเจนต์คนแรกในประเทศอาร์เจนตินาและเขาก็เป็นเอเจนต์ของมาราโดน่าด้วยก่อนที่วันที่ 20 ตุลาคมปี 1976 ดิเอโก มาราโดน่าที่ตอนนั้นอายุยังไม่ครบ 16 ปีเต็มได้กลายเป็นนักฟุตบอลที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์อาร์เจนตินาที่ได้รับโอกาสประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ประเดิมสนามในเกมระดับสูงครับครอบครัวมาราโดน่าทุกคนเดินทางมาชมเกมนี้ทั้งหมดเลยมันเป็นการแข่งขันกันระหว่างอาร์เจนติโนสจูเนียร์กับทาวเลเลสซึ่งมาราโดน่าเขาได้พูดว่ามันมีผู้คนมากมายเลยมาถามผมว่าผมรู้สึกยังไงบ้างผมก็จะตอบไปเหมือนเดิมว่าผมรู้มาเสมอว่าผมจะได้รับโอกาสเพราะผมนั้นเก่งกว่าคนอื่นๆในทีมเซโบลิตัสมากๆผมรู้ว่าโอกาสการขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่มันจะต้องมาถึงในสักวันหนึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ตอนที่ผมนั้นยังอยู่ในดินแดนรกร้างที่วิลล่าฟิออริโต และมอนเตสผู้จัดการทีมของอาร์เจนติโนจูเนียร์ในตอนนั้นนะครับคือคนที่ให้โอกาสมาราโดน่า คือโอกาสของมาราโดน่าเนี่ยครับเข้ามาถึงในช่วงครึ่งเวลาหลังตอนนั้นน่ะอาร์เจนติโนสจูเนียร์เขาโดนนำอยู่ 1-0 มอนเตสเขาจึงได้สั่งให้มาราโดน่าออกไปวิ่งวอร์มร่างกายก่อนจะเรียกตัวมาแล้วก็บอกว่าไม่ต้องกังวลนะเล่นตามที่คุณเคยเล่นมาตลอดซะจงลงไปสนุกกับมันก็พอ แต่ว่าชีวิตมันก็ไม่ใช่บทละครนะครับมาราโดน่าลงมาก็ไม่สามารถช่วยให้ทีมพลิกกลับมาเอาชนะหรือแม้แต่การตีเสมอได้แต่ว่าฟอร์มการเล่นของมาราโดน่าเนี่ยครับมันทำให้เขาสามารถยึดหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ได้ทันทีเลยด้วยข้อความที่ถูกพาดหัวว่าอัจฉริยะได้เกิดขึ้นแล้วมันถูกเขียนขยายความเอาไว้ครับว่าความฉลาดในการเล่นบอลของมาราโดน่านั้นอยู่เหนือกว่าเพื่อนร่วมทีมแต่ปัญหาเดียวก็คือเพื่อนร่วมทีมมักจะไม่ส่งบอลให้เพราะเขาคิดว่านี่มันก็แค่เด็กแค่คนหนึ่งและการส่งบอลการออกบอลของมาราโดน่าเนี่ยครับมันก็ส่งเสียเยอะด้วยตั้งแต่ได้ลงสนามมาแต่ถ้าเราไปมองดูที่รายละเอียดของเกมแล้วอะครับเราจะเห็นว่ามันเป็นเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมยังไม่เข้าใจวิธีการเล่นของมาราโดน่าต่างหากเพราะว่าในหลายๆครั้งอะเพื่อนร่วมทีมเขาไม่ได้วิ่งไปในช่องที่มาราโดน่าเขาแทงให้ครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามาราโดน่าเนี่ยส่งบอลเสียซึ่งมันจะต้องใช้เวลาอีกสักพักเลยครับกว่าที่ทั้งทีมนั้นจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน ก่อนที่ในเกมต่อมาครับอาร์เจนติโนสจูเนียร์จะได้ลงเล่นกับนีเวลโอบอยในเกมเนี่ยมาราโดน่าได้ลงเล่นเป็นตัวจริงและอยู่ในสนามครบ 90 นาทีด้วยแต่ว่าทีมของเขาก็พ่ายแพ้อีกครั้งหนึ่งครับ รองประธานสโมสรอาร์เจนติโนจูเนียร์ที่ชื่อว่าเซนติมิโอ อาโลอิซิโอเขาได้บอกว่ามาราโดน่าคือหนึ่งในผู้เล่นไม่กี่คนในสนามที่เล่นได้ดีทุกครั้งที่เด็กคนนี้เขาได้บอลเขาสามารถทำให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นของเขาได้มาราโดน่าคือเด็กหนุ่มที่ไม่เคยกลัวอะไรเลยเขามีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆแต่ว่าเรื่องของการประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่และพ่ายแพ้ทั้ง2เกมแรกเนี่ยครับมันก็ ไม่ใช่สิ่งที่นักฟุตบอลคนไหนต้องการเลยอะครับแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งครับผู้จัดการทีมชาติอาร์เจนตินาเซซ่าหลุยเมนอตติเขาได้เข้ามาชมเกมใน2เกมนี้ด้วยเพราะเขาได้ทราบข่าวว่ามันมีเด็กหนุ่มที่อายุเพียงแค่15ปียังไม่ถึง16ปีดีน่าจะได้รับโอกาสประเดิมสนามซึ่งจริงๆแล้วอะครับเมนอตติเขาก็เคยได้ยินชื่อเสียงของมาราโดน่าอยู่แล้วเขาจึงได้ตัดสินใจที่จะเดินทางมาดูเกมนี้ด้วยตาของเขาเองถึงแม้ว่าอาร์เจนติโนจูเนียร์จะพ่ายแพ้ทั้ง2เกมแต่เขารู้สึกว่าเด็กคนนี้ครับมีอนาคตมากๆและเขาต้องการจะลองให้มาราโดน่าได้เล่นอยู่ในทีมของเขาสักครั้งหนึ่งก่อนที่ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1977 มาราโดน่าจะถูกเรียกตัวติดทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นครั้งแรกครับซึ่งมันเกิดขึ้นในเกมอุ่นเครื่องกับฮังการีที่สนามบอมโบเนราของโบคาจูเนียร์2วันก่อนเกมกับฮังการีเมนอตติได้พูดคุยกับมาราโดน่าว่าในเกมนี้เขาจะให้นั่งเป็นตัวสำรองไปก่อนและถ้าอะไรมันเป็นใจทั้งสกอร์และก็รูปเกมเขาจะให้โอกาสมาราโดน่าลงสนามก่อนที่เมนอตติจะขอให้มาราโดน่าเขาทำตัวเงียบๆครับอย่าทำอะไรให้ถูกสื่อเอาไปเขียนบนหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์จนกลายเป็นความกดดันเพิ่มเติมมาราโดน่าเขาได้บอกว่าผมมีความสุขมากๆผมเป็นเพียงนักฟุตบอลคนหนึ่งที่เตรียมตัวสำหรับเกมการแข่งขันในวันแข่งขันจิตใจผมนั้นสงบมากๆผมนอนหลับพักผ่อนได้อย่างสบายผมตื่นมา 11 โมงอาบน้ำดูทีวีในห้องโรงแรมจนถึงเที่ยงก่อนที่จะลงไปพูดคุยกับเพื่อนๆและกินอาหารกลางวันและผมก็ได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ในห้องพักที่โรงแรม ก่อนจะออกเดินทางไปพร้อมกับทีมในตอนเวลาบ่าย 3:30 น ทีมชาติอาร์เจนตินาเริ่มต้นเกมนี้ได้อย่างดีมากๆเลยครับพวกเขาขึ้นนำ 4-0 ตั้งแต่ครึ่งแรกก่อนที่ในครึ่งหลังสกอร์มันจะขยับเป็น5-0 ก่อนที่ฮังการีจะยิงประตูตีไข่แตกไล่มาเป็น5-1 ครับและนาทีที่ 65 เวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงมาราโดน่าถูกส่งลงสนามแทนที่ของเลโอเปโด ลูเก้ที่ยิงได้2ประตูในเกมนี้ครับเมนอตติได้บอกกับมาราโดน่าว่าเล่นเท่าที่สามารถทำได้ใจเย็นๆเข้าไว้และเคลื่อนที่ไปให้ทั่วทั้งสนามและในช่วงหลังจบเกมครับแทนที่มาราโดน่าจะดีใจกับการเปิดตัวในเกมนี้แต่เขากลับรู้สึกผิดหวังกับฟอร์มการเล่นของตัวเองเขาได้บอกกับนักข่าวของเอลกราฟิโกนิตยสารฟุตบอลชั้นนำของอาร์เจนตินาในช่วงเวลานั้นว่าผมทำผิดพลาดในสนามเยอะมากๆโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมที่ผมนั้นส่งบอลให้กับแบโตนี่ที่เขาสามารถยิงแฮตทริกได้ในเกมนั้นแต่ว่าในอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันมีเฟลแมนที่ยืนว่างอยู่แบบไม่มีคนประกบเลยและมันยังมีอีกจังหวะหนึ่งที่ผมนั้นสามารถเลี้ยงหลบผู้เล่นของฮังการีได้แล้วแต่ผมโดนเตะขาทั้งที่บอลไม่ได้อยู่ที่ขาผมแล้วด้วยซ้ำจริงๆแล้วถ้ามันอยู่ในช่วงเวลาปกติถ้าผมไม่ตื่นเต้นจนเกินไปผมน่าจะกระโดดหลบขาของเขาได้ ถึงแม้ว่ามาราโดน่าจะไม่พอใจฟอร์มการเล่นของตัวเองอะครับแต่ว่าผู้คนภายนอกเขาไม่ได้คิดแบบนั้นเลยเพราะสื่อหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งได้เขียนรายงานยาว3หน้ากระดาษเลยครับพร้อมกับพาดหัวข่าวว่าผู้เล่นคนนี้ยังอายุน้อยพอสำหรับนิทานก่อนนอนแต่เขาสามารถได้ลงเล่นในนามทีมชาติแล้วและก็ได้รับเสียงปรบมือแน่นอนครับว่าตอนนี้มาราโดน่ากำลังจะต้องเผชิญกับแรงกดดันและความคาดหวังที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่ว่ามาราโดน่าเขาจะเก่งมากแค่ไหนก็ตามครับแต่เราก็ต้องไม่ลืมว่าเขาเพิ่งจะอายุ17ปีเท่านั้นเองสื่อมวลชนก็อวยกันยกใหญ่เลยแฟนบอลก็เช่นเดียวกันไม่ต่างกันเลยครับแต่ว่าเมนอตติเขาไม่ได้บ้าตามไปด้วยถึงแม้ว่าเขาจะมองว่ามาราโดน่านั้นคืออนาคตแต่เขาก็ต้องดูที่ภาพรวมของทีมก่อนอย่างในศึกฟุตบอลโลกปี 1978 เนี่ยครับเมนอตติเขาได้เลือกผู้เล่นเข้ามา 28 คนครับก่อนที่เขาจะได้เรียกมารวมตัวกันและจะต้องทำการคัดออกถึง 6 คนก่อนจะเหลือเพียงแค่ 22 คนครับที่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกปรากฏว่า 6 คนที่โดนคัดออกเนี่ยครับหนึ่งในนั้นมีมาราโดน่าด้วย แน่นอนครับว่ามาราโดน่าเขาผิดหวังเสียใจร้องไห้อาละวาดขังตัวเองอยู่ในห้องเขาโกรธเมนอตติมากเลยครับจนไม่ต้องการฟังคำอธิบายเขาสาบานว่าเขาจะไม่ให้อภัยเมนอตติที่ทรยศเขาอีกต่อไปและเขาเสียใจมากเขาทำใจไม่ได้เขาต้องการที่จะเลิกเล่นฟุตบอลไปเลยครับแต่ว่ามันก็เป็นทางคุณพ่อชิโตโร่และก็เพื่อนรักของเขาคอเก้ไซเตอร์สปินเลอร์ทั้งคู่ได้ซื้อพิซซ่าแล้วก็มานั่งกินกันพูดคุยกันเพื่อปลอบใจทั้งคู่ได้บอกว่าตอนนี้มันเป็นเพียงแค่การต่อสู้ที่พ่ายแพ้วันเดียวเท่านั้นเองเขาไม่ต้องการให้มาราโดน่ายอมแพ้ทั้งคู่ต้องการให้มาราโดน่ากลับไปสู้ต่อเพื่อกลับไปแสดงให้เมนอตติได้เห็นว่าเขาทำพลาดมากแค่ไหนที่ตัดสินใจตัดชื่อของคุณทิ้งไปและเมนอตติก็ได้ออกมาเปิดเผยครับว่าสาเหตุที่เขาไม่ได้เลือกมาราโดน่าเข้ามาติดทีมมันก็เพราะว่าในตอนนั้นน่ะมาราโดน่ายังเด็กเกินไปครับทั้งสภาพร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจและมันก็ยืนยันได้ว่าเมนอตติเขาคิดถูกเพราะว่า การที่มาราโดน่าเขาถูกตัดชื่อออกแค่นั้นนะครับเขายังมีปฏิกิริยาที่แย่มากขนาดนี้เลย และเมนอตติก็ได้อธิบายเพิ่มเติมครับว่าถ้าเกิดว่าพวกเรานั้นสามารถเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศหรือว่ารอบชิงชนะเลิศได้ แน่นอนว่าความกดดันมันก็จะมากขึ้นเช่นเดียวกับความคาดหวัง และถ้าเกิดว่าพวกเรานั้นพ่ายแพ้ขึ้นมา คุณคิดว่าปฏิกิริยาของมาราโดน่ามันจะเป็นยังไงล่ะ ผมมั่นใจว่ามันจะต้องมากกว่าการถูกตัดชื่อทิ้งอย่างแน่นอน ฟุตบอลในเกมระดับชาติมันจะเข้มข้นมากๆ และทีมแพทย์ของเราก็บอกว่าสภาพร่างกายของมาราโดน่ากำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนา ถ้าเกิดว่าเขาถูกเตะหรือถูกเสียบแรงๆเข้าสักครั้งหนึ่งมันมีโอกาสที่เขาจะพิการไปตลอดชีวิตเลย แต่จริงๆแล้วอะครับมันก็ยังมีอีกหนึ่งเหตุผลเนาะคือในตอนนั้นอะ มาราโดน่าเขาก็ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองให้เห็นด้วยครับว่าเขาคือผู้เล่นที่ขาดไม่ได้ คือมันก็ด้วยอายุของเขาแหละครับ 17 ปี 18 ปีเองอะโอกาสการพิสูจน์ตัวเองของเด็กอายุเท่าเนี่ยมันก็มีไม่มากอยู่แล้วอะครับ และนักเตะที่ดีที่สุดของทีมชาติอาร์เจนตินาในช่วงเวลานั้นก็คือมาริโอ เคมเปสที่เขาย้ายออกจากประเทศอาร์เจนตินาไปเล่นอยู่ที่ประเทศสเปนกับสโมสรบาเลนเซีย ซึ่งเมนอตติเขาพูดอยู่เสมอเลยครับว่าเคมเปสคือนักเตะในทีมคนเดียวที่เขาขาดไม่ได้ และเคมเปสก็ไม่ทำให้ผิดหวังด้วย เมื่อเขายิงไปทั้งหมด 6 ประตู พาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 1978 ได้สำเร็จ โดยในเกมนัดชิงชนะเลิศ เขาสามารถยิง 2 ประตู พาทีมเอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปได้ 3-1 และแน่นอนครับว่ามาริโอ เคมเปสคือดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์ สำหรับฟุตบอลโลกในปี 1978 เนี่ยครับ รอบแรกอ่ะมันจะถูกแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มเนาะ เอา 2 อันดับแรกของแต่ละกลุ่มผ่านเข้าไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มรอบที่ 2 และในรอบเนี่ยแหละครับ ทีมอันดับที่ 2 ของทั้ง 2 กลุ่มเนี่ยก็จะมาชิงที่ 3 กัน ส่วนทีมอันดับที่ 1 ก็จะไปแข่งกันในรอบชิงชนะเลิศเลย ระยะเวลามันค่อนข้างสั้นนะครับ 2 อาทิตย์กว่าๆไม่ถึง 3 อาทิตย์ดีก็แข่งจบแล้วอะแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับแข่งทีนึงโอ้โห1เดือนเต็มๆอะ แถมฟุตบอลโลกในปี 2026 ทีมมันก็จะเยอะขึ้นด้วยครับ แน่นอนว่าระยะเวลาการแข่งขัน มันก็ต้องเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนมาราโดน่าครับที่ในตอนนี้เขาเห็นเพื่อนๆของเขาสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้ แน่นอนล่ะครับว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเขาไม่ยอมแพ้ และเขาได้เอาเหตุการณ์ในครั้งเนี้ยครับไปเป็นเชื้อไฟให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งและเขามั่นใจว่าเขาจะต้องกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมให้ได้ และเรื่องราวของมาราโดน่าในคลิปที่ 2 ก็จะจบลงที่ตรงนี้นะ ยังไงถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันนะครับ และยังไงเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ